ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านครับวันนี้วันที่ 8 มิถุนายน 2565 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการมวยประจำศึกเจ้ามวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 11 มิถุนายน 2565 ที่จะถ่ายทอดจากเวทีมวยช่อง 3 อ้อมน้อย เวลาประมาณสักเที่ยง 15 เที่ยง 20 ประมาณนี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของผมนี่ก็เป็นการวิเคราะห์มวยตามทรงมวยนะตามทรงมวยตามชั้นเชิงมวยแล้วก็นำมาเทียบเคียงกันนะครับนะการที่ผมนำมาขึ้น YouTube นี่ก็ต้องเรียนกันทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วนะครับนะหากผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรไม่สามารถควบคุมได้นะครับนะถ้าเกิดว่ามวยที่ผมชี้ตัวเล่นก่อนชก แล้วเกิดผิดพลาดไม่ได้รับการชูมือก็จะได้เสียกำลังใจครับนะก็ผมจะทำการบ้านวิเคราะห์สืบค้นศึกษาข้อมูลเพิ่มขึ้นเพื่อให้มีความแม่นยำมากขึ้นลดความผิดพลาดในครั้งต่อๆไปนะครับนะเพราะว่าเป็นการวิเคราะห์มวยแบบ ทรงมวยนะวิเคราะห์ทรงมวยชั้นเชิงมวยคือนักมวยเนี่ยแต่ละคนจะมีทรงมวยของตัวเองแล้วก็ทรงมวยนี่ ชกแบบไหนจะต้องชกแบบนั้นฝึกซ้อมมาแบบไหนก็จะต้องชกไปแบบนั้นนะครับนะถ้าเกิดว่า ซ้อมมาอย่างชกอีกอย่างนึงก็จะถือว่าชกผิดทรงนะครับ ส่วนเรื่องบรรยากาศเสียงเชียร์หรือว่าหน้าเสือตัวเงินใดต่างๆนี่ การวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของผมนี่จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะผมจะไม่ค่อยพูดในเรื่องพวกนี้มากนักเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เป็นรูปธรรมนะครับนะบางครั้งบางคราวเราบอกว่า คนจะแห่เชียร์มุมแดงแต่ถึงเวลาแข่งขันจริงเขาอาจจะไม่เชียร์ก็ได้นะครับนะเขาอาจจะไม่เชียร์มุมแดงก็ได้นะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่มีความแน่นอนเพราะฉะนั้นเมื่อไม่แน่นอนผมก็จะไม่พูดนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทรงมวยสมมติว่านักมวยคนนี้ทรงมวยเดินหน้าท้าชนบู๊สู้ดันยัน5ยกก็แสดงว่านักมวยคนนี้ก็จะต้องชกทรงนี้อยู่นะครับนะจะมาถอยตั้งรับก็จะกลายเป็นผิดทรงทันทีนะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ให้ทุกท่านเข้าใจตรงนี้ว่าการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของผมนั้นเป็นการวิเคราะห์ตามชั้นเชิงมวยฝีมือมวยนำมาเทียบเคียงกันส่วน รูปเกมบนเวทีผมภาคมวยอยู่ในเวทีก็บรรยายละเอียดอยู่แล้วนะครับนะภาคมวยเหมือนกับสมาชิกอยู่ด้วยกันในเวทีนะครับบอกทุกรายละเอียดในเวที ที่สมาชิกอาจจะไม่ได้เห็นโดยเฉพาะในช่วงของ ให้น้ำนะช่วงให้น้ำช่วงพักยกนี่ทีวีไม่ได้ถ่ายทอดนะครับทีวีไม่ได้ถ่ายทอดทำให้สมาชิกไม่เห็นแต่ว่าการพากย์มวยของผมนั้นก็จะแจ้งให้กับสมาชิกทราบทันทีว่าบรรยากาศการให้น้ำเป็นแบบไหนอย่างไรนะซึ่งก็ถือว่า สมาชิกก็จะไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนนะครับนะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับมวย เดินเข้าตู้แล้วดูว่าอาจจะสู้เขาไม่ได้ก็อย่าลืมนะครับนะมวยหูผมพากเองทุกช่องนะครับนะก็เดือนละ 1,000 บาทนะ มวยหูทดลองฟังรายสัปดาห์ก็300 บาท รายเสียงธรรมดา400รายเสียง VIP 5G นะ 5G นี่ความไวก็ใกล้เคียงกับมวยหูที่สุดแล้วนะครับนะก็เดือนละ700 บาทแล้วก็มวยหู VIP พวกเครื่องเข้าเวทีก็เดือนละ 2,000 บาทสนใจก็สมัครผ่าน ID Line Happy Ball 2016 การันตีว่าเมื่อเป็นสมาชิกกันแล้วก็จะรับการดูแลจากผมอย่างดีที่สุดนะครับ ก็ขอขอบคุณพักยก77ผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมจะเป็นทางการนะครับหน้ามวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าด้วยครับนะ PAKYOK77 ได้เลยครับนะการันตีในเรื่องของ ความยุติธรรมนะในเรื่องของการลุ้นการเชียร์นี่ราคานี่ก็ถือว่าเป็นราคาเวทีโดยแท้จริงนะครับนะขอบคุณกำลังใจที่พยายามที่จะอัดฉีดผมมาตลอดครับนะชี้ตัวเล่นก่อนชกชนะ 4-0 ก็จะได้โบนัสทันที1กำปั้นนะครับในช่วงนี้มวยนี่จะลุ้นเชียร์ยากครับมวยจะลุ้นเชียร์ยากมากๆเพราะฉะนั้นการชี้ตัวเล่นก่อนชกนี่ก็จะมีความยากไปด้วยนะครับนะถ้าเกิดว่าผมสามารถชี้ตัวเล่นก่อนชกชนะได้ 4-0 ก็จะได้รับโบนัสทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับเพราะว่า เขาเองก็นำข้อมูลผมไปลุ้นไปเชียร์อยู่นะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับนะมวยคู่ที่1ประจำวันเสาร์ที่11มิถุนายน 2565 ศึกเจ้ามวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนักคู่ที่1ประการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงจอมใจนักสู้ยิมพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนพเดชช.5 พยัคฆ์มวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัด125 ปอนด์สำหรับทางด้านของจอมใจก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างในจะกำยำล่ำสันนาตันเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยก็เพื่อเดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยัน5ยก รับอาวุธของคู่ชกท้าดวลชนแลกตลอดเกมนะครับนะก็ดูว่าชกวงนอกเก่งกว่าวงในครับสำหรับทางด้านของจอมใจเขาแข้งซ้ายแม่นครับขวาหน้าตัวถูออกพอใช้ได้นะครับหมัดหนักต่อแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายครับนักทีมได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวแต่ขาจอยางคว้างกระจกตมัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับนกได้ก่อน ประกบในก็ดูว่าประกบในดูว่าอาจจะเป็นรองทางด้านของชกเล็กน้อยนะครับแต่ว่ากดแขนไล่แขนแต่ตัวได้สู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวมีความในไส้เดินแทงก็ถือว่าแรงลึกใช้ได้นะมีบัตรมีศอกออกสู้อันตรายครับในรัติตัวสมองมาดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของจอมใจนักสู้ยิมชกเวทีเมืองกรุงมาประมาณสัก8ครั้งคือต่อยหยุดๆนะครับนำไม่ได้ต่อยอยู่ต่อเนื่องนะครับชนะน็อกคู่ชก4ครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง2ครั้งในยกที่3ทั้ง2ครั้ง ก็ ส่วนมากนี่ก็ จะน็อกคู่ชกนี่จะด้วยหมัดด้วยศอกนะ แล้วก็เป็นนักมวยจากจังหวัดอุบลนะซ้อมอยู่ที่ ซ้อมอยู่ที่เมืองนนท์นะนักสู้ยิมอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนพเดช ช.พยัคฆ์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็จะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยนี่เดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยัน5ยกระบุของช็อกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมอาวุธหมัดหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือออกได้ดีนะหมัดศอกก็ดูว่าจะออกเป็นรองทางด้านของชกแล้วก็ถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะอาวุธว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีกว่านะเป็นมวยที่มีเหลี่ยมตัวดีกว่ากระตุกกระชากลากแทงลากตีหรือว่าเททิ้งนี่จะถือว่าทำได้ดีกว่าแล้วก็อาวุธมวยก็ถือว่าหนักแรงทุกๆเช่นกันแต่ว่าเรื่องหมัดเรื่องศอกนั้นความหนักแรงยังเป็นรองเดินมวยดุดันขยันอาวุธนะครับนะแล้วก็ เป็นมวยที่มีอาวุธนำด้วยนะครับนะประกบในดูว่าเหนือกว่าเลยครับนะเวลาประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวแดงสู้เขาในก็ตัวทางคอตีเหนียวเลยนะขวางหน้ายัดซ้ายในเจ็บเลยนะครับนะตีเจ็บเลยก็มีวงในก็เกี่ยวหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีนะแล้วก็มีหมัดมีศอกออกส่วนได้ครับนี่คือสมองมาดีหัวใจก็ถือว่าเสร็จ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของนพเดช ช.พยัคฆ์นี้ก็ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก 25 ครั้ง กระดูกมวยเวทีเมืองกรุงนั้นเหนือกว่าแน่นอนครับนะเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกเพียงครั้งเดียวในยกที่ 2 แล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชก 2 ครั้งในยกที่ 4 ทั้ง 2 ครั้งปัจจุบันอายุ 20 ปี ก็สูง 165 เซนติเมตรนะครับนะจากจังหวัดสุรินทร์ มวยคู่นี้ก็ทางด้านฝ่ายแดงนี่เป็นมวยซ้ายน้ำเงินเป็นมวยขวาผมก็ไปไล่ดูคลิปการชกของนพเดชเมื่อเจอกับมวยซ้ายก็พบว่าทางด้านของนพเดชในเวลาเจอกับมวยซ้ายก็ชนะมากกว่าแพ้นะครับเพราะฉะนั้นพอที่อนุมานได้ว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนพเดชไม่แพ้มวยซ้ายนะครับนะเมื่อพิจารณาในทุกประเด็นแล้วก็ยังเห็นว่าทางด้านของนพเดช ช.พยัคฆ์ครับน้องตอนนี้ชกอยู่สม่ำเสมอกว่าวงในเหนือกว่าสถิติการแพ้น็อกนี่น้อยนะครับใน25 ครั้งแพ้น็อกเพียงครั้งเดียวเชื่อว่าทางด้านจอมใจไม่น่าจะต่อยหล่นนะไม่น่าจะลงนะครับต้นๆนี้อาจจะหวาดเสียวนิดหนึ่งนะแต่ว่าผมดูว่าปลายๆนี่นพเดชดีกว่านะครับนะฟันธงหลังก่อนช่างยังชอบไปที่ทางด้านของนพเดช ช.พยัคฆ์ให้ทางด้านของนพเดช มีสัดส่วน ที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 60% นะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงจอมโหดชอเกตวีนาพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพลอยพันล้านพีเคแสนชัยมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด135 ปอนด์ สำหรับทางด้านของจอมโหดก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างนี่จะสูงยาวชกเวทใหญ่กว่ามาตลอดนะครับนักสู้มวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเขาในบูสู้ดุดันยัน5ยกเลย รับอาวุธของชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับ อาวุธหมัดหลักในแข้งซ้ายแม่นครับขวาหน้าออกได้ดีหมัดต่อแม่นสาวอันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้เช่นกันเดินมวยดุดันขยันอาวุธไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของคู่ชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวไม่ได้สู้ข้างในก็ถือว่าทำได้แล้วก็ตีเหนียวเลยนะขวางในยัดไส้ดันแทงก็แรงลึกเลยเพราะว่าเข่าในนั้นผมดูว่าเป็น ตีเจ็บอะนะเป็นมวยที่เข่าในนี่ตีเจ็บเลยนะตัวกระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยก็ถือว่าดีนะครับนะแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายที่สุดครับสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของจอมโหดช.เกตวินานี่ปัจจุบันอายุ 24 ปี ปีหน้าก็เบญจเพสแล้วนะครับจากศรีสะเกษนะแต่ว่าซ้อมอยู่ที่ทีเด็ด99นะครับชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสัก45 ครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง6 ครั้งในยกที่ 3-4 มากที่สุดเลยแล้วก็เคยชนะ น็อกคู่ชก ในเวทีเมืองกรุง3 ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่3มากที่สุดนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพลอยพันล้านพีเคแสนชัยก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวแต่ว่าเสียเปรียบเวทเล็กน้อยนะครับมาจากเวทเล็กกว่า ทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข้าไหนครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในเลย แต่ผมดูว่าชกวงนอกจะเก่งกว่าวงในครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน อาวุธมวยหลักๆนี่ อาวุธมวยหลักในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีเลยหมัดต่อแม่นศอกอันตรายครับติดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกขาล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน ประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวเร่งสู้คนในก็ถือกันคอตีเหนียวขวางในซ้ายดันแทงก็แรงลึกเลยนะแล้วก็มีเหลี่ยมนะเหลี่ยมในหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเลย หมุนบิดตีนี่ก็ถือว่าเก่งเลยครับสำหรับทางด้านของ พลอยพันล้านนะครับขวางนี้ซ้ายดันแทงก็แรงลึกใช้ได้นะครับมีหมัดมีศอกออกส่วนสู้อันตรายครับในจุดสมองมือดีวัดใจก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของพลอยพันล้านนี่ก็ชกเวทีมวยกรุงมาก็ประมาณสักไม่กี่ครั้งนะครับนะประมาณ10 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกเพียงครั้งเดียว แล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชก1 ครั้งในยกที่2คนนั้นได้โดนเตะนะครับนะโดนเตะก็ทิ้งตัวเลย ปัจจุบันก็อายุ 21 ปีสูง 173 เซนติเมตร สูง 173 เป็นนักมวยจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ก็ทางด้านของจอมโหดเป็นมวยซ้ายส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็เป็นมวยขวานะครับเพราะเป็นมวยคนละทางผมก็ไปดูคลิปการชกของพลอยพันล้านพีเคแสนชัยเมื่อเจอกับมวยซ้ายนะครับก็พบว่าทางด้านของพลอยพันล้านเมื่อเจอกับมวยซ้ายนั้นจะแพ้มากกว่าชนะนะครับผมก็เลยพอที่อนุมานได้ว่าทางด้านของพลอยพันล้านนั้นเป็นมวยที่แพ้มวยซ้ายนะครับนั่นก็คือบางอาวุธซ้ายของทางด้านของชกยังไม่เก่งเท่าไหร่วันนี้มาเจอจอมโหดซึ่งกระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยดีกว่าชกเวทดีกว่ามาตลอดแล้วก็เป็นมวยที่ซ้ายจัดจ้านเลยนะดูว่าทางด้านของพลอยพันล้านอาจจะลำบากได้นะครับนะแม้ว่าหน้าเสือ ตัวเงินในเวทีจะดูดีกว่านะจะดูดีกว่าแต่ผมก็ยังดูว่าในเรื่องของฝีมือมวยนั้นทางด้านของจอมโหดนั้นยังดีกว่านะครับนะก็พิจารณาให้ทางด้านของจอมโหดช.เกตวินามีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ 60% ชี้ตัวเล่นก่อนช่างยังชอบพิจารณาของจอมโหดช.เกตวีนานะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงหยกเงินเดชเพชรสีทองพบกับทางด้านขาวฟ้านวยฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์มวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด 115 ปอนด์ นะเป็นการป้องกันแชมป์ของทางด้านของฝ่ายแดงด้วยนะครับสำหรับทางด้านของหยกเงิน เดชเพชรสีทองนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้ลอยเล็กน้อยสองมวยก็ฝีมือบูบุญเขานะครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยนี่ก็ ดูว่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้เลยนะอาวุธมวยหลักๆในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือว่าจัดเลยนะหมัดศอกก็ดูออกอันตรายครับถือได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดี นะแล้วก็เป็นมวยที่มีเหลี่ยมนะต้องบอกว่าเหลี่ยมนอกนี่ถือว่าใช้ได้เลย เดินมวยก็มีอาวุธนำครับแต่ต่อยน้ำพร่ำรัดมัดตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไม่ได้สู้กันนะก็ถือทำแล้วคอตีเหนียวขวาในเสื้อเดินแทงก็แรงลึกนะมีหมัดไม่ศอกออกสวนสู้อันตราย ในเวทีต้องการสมองมาดีวันจิตใจก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านหยกเงินก็ปัจจุบันอายุ 17 ปีสูง 170 เซนติเมตรจากบุรีรัมย์นะครับนะก็ เคยเป็นแชมป์ ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยในรุ่น 105 ปอนด์ด้วยนะครับในชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก 30 ครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 3 ครั้งนะครับแล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 5 ครั้งด้วยกัน ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์นี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะสูงยาวใกล้เคียงกันแต่ว่าเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยครับสำหรับทางด้านของฤทธิเดช อาวุธมวยหลักๆนี่ก็แข้งซ้ายแม่นครับขวาหน้านี่ถือออกได้ดีเลยนะหมัดต่อยแม่นแล้วก็ศอกที่อันตรายครับนาทีได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน เดินมวยดุดันขยันอาวุธแล้วก็มีอาวุธนำด้วยนะครับนาเตะต่อยนำพร้อมรัดมาตีกดแขนและแขนแต่อาวุธทุกในก็ถือว่าทำแล้วคอตีเหนียวขวาในซ้ายเดินแทงนี่เจ็บเลยนะแล้วก็เป็นมวยที่ยิ่งมากยกยิ่งแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนะแล้วก็ ดูว่าปลายในการยืนระยะนี่ถือว่ามั่นคงกว่านะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฝ่ายแดงฤทธิเดชก็เป็นชกเวทีมวยกรุงมาประมาณสัก 25 ครั้งยังไม่เคยชนะน็อกใคร และก็ถือยังไม่เคยแพ้น็อกใครด้วยนะครับปัจจุบันอายุ 17 ปีสูง 165 เซนจากบุรีรัมย์นะก็อดีตแชมป์ 115 ปอนด์ของราชดำเนินเช่นกันครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน เพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ก็เลยมีความคู่คี่สูสีกันมากนะครับในชกกันมาแล้ว 8 ครั้งนะดาร์บี้แมตช์บุรีรัมย์นะครับในชกกันมาแล้ว 8 ครั้งเป็นทางด้านของหยกเงินชนะ 3 ครั้ง แล้วก็ที่กรุงเทพนี่ทางด้านของฤทธิเดชนี่เป็นฝ่ายชนะมากกว่านะครับนะก็รูปเกมก็คงจะไม่ต่างไปจากเดิมนะครับนะทั้งคู่นี่ก็คงจะชกกันแบบ เพียงมาชกกันแบบดูเดือดนะสนุกสุเดือดมาทุกครั้งนะครับนะแต่ว่าผมยังดูว่าปลายๆครับนะปลายๆทางด้านของฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์นะครับนะเข้าในปลายๆดีกว่าน่าจะเบียดชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับนะให้สัดส่วนมวยคู่นี้ที่จะชนะกันอยู่ที่ทางด้านของฤทธิเดช เกียรติทรงฤทธิ์จะชนะอยู่ที่ 55% นะครับนะเหตุที่ให้ 55% เนื่องจากว่าทั้งคู่นั้นชกกันมาถึง 8 ครั้งแล้วนะครับนะก็อยู่ที่จังหวะของใครของมันนะครับนะใครจังหวะดีกว่าก็มีโอกาสที่จะชนะมากกว่าแต่เพียงแต่ผมเห็นว่าในเรื่องของสภาพร่างกายนั้นตอนนี้ช่วงนี้ทางด้านฤทธิเดช เกียรติทรงฤทธิ์น่าจะดีกว่านะครับ ชี้ตัวเล่นก่อนช่างก็ยังชอบพิจารณาของฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์นะครับคู่ที่ 4 ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงชาญฤทธิ์อ.กิจเกษมพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรจักจันทร์ช.5 พยัคฆ์มวยคู่นี้ชกกันพิกัด120 ปอนด์ สำหรับทางด้านของชาญฤทธิ์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวแต่ว่าก็ดูจะใกล้เคียงกันแล้วก็เป็นมวยที่ชกเวทเล็กกว่านะครับมาจากชุดเล็กนะครับแล้ววันนี้นี่ก็เพิ่มเวทขึ้นมา ทรงมวยก็ฝีมือครับเครื่องครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน แต่ว่าชกวงในแต่ว่าชกวง ผมดูว่าชาญฤทธิ์นี่ชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะ อาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีเลยหมัดหนักต่อแม่นแล้วก็ศอกที่อันตรายครับถีบได้สู้ทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน นะประเภทเตะขาเจาะยางขว้างกระจกตบหมัดฟันศอกรุนระดับน้ำล็อกนี่ทางด้านของฝ่ายแดงนี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะหมัดนี่ต่อยเป็นชุดๆเลย ประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้คนในก็ถือทำได้แล้วคอตีเหนียวนะขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับนะแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายในยุติตัวคัดสมองไม่ดีวัติปัจจัยก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของชาญฤทธิ์นี่ก็ปัจจุบันอายุ 18 ปีจากจังหวัดลำปางนะครับซ้อมอยู่ที่ววังพรม แล้วก็ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก 15 ครั้งเคยชนะน็อกชก 4 ครั้งในยกที่ 4 มากที่สุดแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ก็เชื่อว่าทางด้านของชาญฤทธิ์น่าจะยืนระยะครบ 5 ยกนะครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกเพชรจักจันทร์ช.5 พยัคฆ์นี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างในจะสูงยาวได้ลอยทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องขับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในเลยแต่ผมดูว่าชกวงนอกเก่งกว่าวงในแล้วก็ทรงมวยนี่จะนิ่งกว่าทางด้านของฝ่ายแดงนะครับ อาวุธมวยหลักๆในแข้งซ้ายแม่นครับขวาหน้าออกได้ดีนะหมัดต่อแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆเช่นกันนะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่เจ้าอาวุธว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเลยเป็นมวยที่ต้องบอกว่าเตะซ้ายเข้าทุกเม็ดทุกดอกนะเตะซ้ายนี่แม่นมากๆครับแล้วก็หนักแรงทุกเม็ดด้วยนะครับ ประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้กันก็ถือทำได้คอตีเหนียวขวางหน้าเสื้อเดินแทงนี่ก็แรงลึกเลยนะมีหมัดมีศอกออกส่วนสู้อันตรายในยุติตัวคัดสมองมาดีวัติปัจจัยก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรจักจันนี่ก็ สูง 173 เซนติเมตรนะครับชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสัก 25 ครั้งเคยชนะน็อกชก 1 ครั้งและก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชก 5 ครั้งในยกที่ 3 ยกที่ 4 มากที่สุดนะครับ มวยคู่นี้ก็เคยชกกันมา1ครั้งนะครับเมื่อวันที่6 กุมภาพันธ์ปี 2563 นะครับนะก็ถือว่าผ่านมาแล้ว2ปีนะผ่านมาแล้ว2ปีเต็มๆ2ปีกว่าด้วยนะครับนะก็เป็นทางด้านของเพชรจักจั่นครับที่เป็นฝ่ายชนะคะแนนในยกท้ายๆนะครับต่อกันที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับนะก็ รูปเกมก็เป็นทางด้านของชาญฤทธิ์นี่วิ่งเข้าใส่เลยส่วนทางด้านของเพชรจักจั่นก็คอยตั้งรับจับทางแล้วก็คอยดัก สาดแข้งซ้ายนะครับนะทางด้านมวยมันเข้าทางพอดีชาญฤทธิ์เดินเข้าไปไม่บังซ้ายก็โดนทางด้านของเพชรจักจั่นคอยดักเตะซ้ายทั้งยกนะครับนะยกหนึ่งก็ดักเตะไปจนครบ5ยกกรรมการก็ให้ทางด้านของเพชรจักจั่นชาพยัคฆ์เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป มาเจอกันใหม่ด้านนี้รูปเกมคงไม่ต่างไปจากเดิมเพราะว่าทางด้านของ ชาญฤทธิ์นั้นเป็นมวยขวาส่วนด้านของเพชรจักจั่นเป็นมวยซ้ายผมได้ไปดูคลิปการชกของทางด้านฝ่ายแดงเมื่อเจอกับนักมวยคู่ชกที่เป็นมวยซ้ายก็พอที่จะอนุมานได้ว่าทางด้านของชาญฤทธิ์เป็นมวยที่แพ้มวยซ้ายนะครับนะเพราะว่าเจอกับมวยซ้ายนี่ส่วนมากนี่จะแพ้นะครับสำหรับทางด้านของชาญฤทธิ์ เมื่อพิจารณาในทุกประเด็นแล้วทางด้านของเพชรจักจั่นเป็นมวยซ้ายจัดจ้านนะครับรูปร่างนี่จะได้เปรียบแล้วก็มีหมัดมีศอกด้วยส่วนทางด้านของชาญฤทธิ์นี่ก็ประเภทเดินหน้าท้าชนนะ วันนี้ดูว่าน่าจะโดนดักนะน่าจะโดนดักแข้งซ้ายไปเหมือนเดิมนะครับนะไปเหมือนเดิมนะครับนะก็ ชี้ตัวเล่นก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของเพชรจักจั่นช.5 พยัคฆ์นะครับ ก็ครับทวนกันทั้ง4คู่นะครับสำหรับรายการของช่อง3นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับนะ เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้น <coughs> ตามชั้นเชิงมวยก่อนชกเท่านั้นนะครับนักมวยชนะแต่ละคนจะต้องมีปัจจัยอื่นร่วมด้วยนะครับเพียงแต่ว่า ท่านเป็นสมาชิกของ มวยหูท่านไหนท่านก็ฟังไปครับนะเขาก็คงจะให้รายละเอียดเพียงแต่ว่าของผมนี่ลงคลิปก็ให้สมาชิกผมฟังด้วยนะครับสมาชิกเขาก็จะได้มาฟังว่านักมวยเนี่ยแต่ละคู่เนี่ย ทรงมวยเป็นแบบไหนอย่างไรส่วนผลแพ้ชนะการแพ้การชนะกันไม่มีใครรู้จริงนะครับ ก็ไม่มีตัวช่วยก็อย่าลืมนะครับนักมวยหูเดือนละ 1,000 บาทรายเสียง400 บาทรายเสียงเวที700แล้วก็มวยหูพกเครื่องเข้าเวทีก็เดือนละ 2,000 บาทนะครับขอบคุณพักยก77ผู้สนับสนุนช่อง YouTube อย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยก add ไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าด้วยครับนะ PAKYOK77 นะขอบคุณกำลังใจที่ให้กันเสมอมานะครับนะชี้ตัวเล่นก่อนชกชนะ 40 รับโบนัสทันที1กำปั้นนะครับก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับนะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ